สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้มา9ทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณนะคะ ข่าวไอทีวันนี้ขอเอาใจว่าที่คุณแม่โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของวิวัฒนาการที่นำมาใช้ร่วมกับการตรวจครรภ์ทำให้คุณแม่สามารถมองเห็นหน้าลูกได้จริง ๆ ได้สัมผัสขนาดจริง ๆ ก่อนคลอดด้วยนะคะ ก็เป็นการทำงานร่วมกันค่ะ ระหว่างการตรวจอัลตราซาวด์และการใช้เครื่องพิมพ์แบบ 3 มิติ การตรวจครรภ์ด้วยอัลตราซาวด์นะคะทางการแพทย์นั้นทำเพื่อการตรวจสุขภาพทารกค่ะ โดยนอกจากจะเป็นประโยชน์ทางการแพทย์แล้วนะคะ ก็ยังทำให้มารดาสามารถมองเห็นความสมบูรณ์ของทารกแบบใกล้เคียงกับภาพถ่ายจริง ๆ ด้วยนะคะ วิวัฒนาการก็เริ่มจากการรายงานภาพแบบ 2 มิติค่ะ ซึ่งคนทั่วไปดูแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มองไม่ค่อยออกนะคะว่าเป็นภาพทารกหรือว่าหน้าตาเป็นแบบไหน มาถึงการอัลตราซาวด์แบบ 4 มิติกันบ้างนะคะ ซึ่งทำให้มารดาได้เห็นภาพถ่ายทารกแบบเหมือนจริง แต่ก็เป็นเพียงภาพถ่ายเท่านั้นนะคะ ในประเทศไทยคุณแม่หลายคนก็ใช้บริการแล้วค่ะ ราคาประมาณ 3,000 ถึง 6,000 บาทค่ะ แต่มาดูนี่นะคะ นี่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดเลยนะคะ เรียกว่าการขึ้นรูปทารกจากในครรภ์ออกมาเป็นโมเดลแบบ 3 มิติเลยค่ะ หน้าตาจริง ๆ ขนาดจริง ๆ เปิดให้บริการกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ มารดาตั้งครรภ์ประมาณสัก 7 เดือนเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้ โมเดลทารกนี้จะยิ่งชัดขึ้นนะคะ เหมือนจริงมากขึ้น ถ้าหากว่าในครรภ์มารดานั้นมีน้ำคร่ำมาก แล้วก็หน้าของทารกนั้นไม่ติดกับมดลูกจนเกินไปค่ะ
鼻とか唇がすごい本物みたいで、実際に手作りに見えたんだけど、実際機械で作られてるみたいでびっくりしたね。で、なんか本当のサイズで。
อุปกรณ์สำคัญนะคะที่ทำให้คุณแม่สามารถสัมผัสแล้วก็เห็นหน้าตาทารกได้ในขณะที่เหมือนจริงนั้นก็คือเครื่องพิมพ์ 3 มิตินั่นเองนะคะ ทางบริษัทที่รับขึ้นโมเดลจะรับข้อมูลอัลตราซาวด์แบบ 2 มิติ มาแปลงเป็น 3 มิติค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะสั่งพิมพ์ขึ้นรูปออกมา เครื่องพิมพ์นี้นะคะใช้ได้กับพลาสติกเจลแล้วก็ยางนะคะ มีการนำไปใช้ในการแพทย์ เช่น การขึ้นรูปอวัยวะก่อนผ่าตัดจริง แล้วก็การทำอวัยวะเทียมมาแล้วค่ะ ค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายนะก็ออกจะแพงสักนิดนะคะราคาตั้งแต่ 15,000 บาทถึง 30,000 บาทนะคะแต่ว่าชาวญี่ปุ่นก็บอกว่าคุ้มค่าค่ะ แล้วก็ยังนำมาเก็บเป็นที่ระลึกให้ลูกดูได้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วกลับมาพบกับช่วงข่าวไอทีได้ทุกวันอังคารและพฤหัสบดีในช่วงข่าวเที่ยงกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะปิดท้ายด้วยการติดตามข่าวไอทีอื่นๆในช่วงของพาเหรดไอทีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นปรียาพร ทรัพย์แสนยากร พาเหรดไอทีค่ะ
So first of all, we designed the new Nexus 7.
Google แถลงเปิดตัว Android Jelly Bean เวอร์ชันใหม่
So Android
4.3 หน้าตา
4.3 chips on the new Nexus 7.
หลักยังเหมือนเดิม แต่เพิ่มความสามารถเช่นระบบ Multi User ตั้งล็อกอิน
120, 1920. Each person sharing the device can have their separate
ใช้งานได้หลายคนในแท็บเล็ตเครื่องเดียว
individual
พร้อมเปิดตัว NEXUS 7 แท็บเล็ตใหม่ที่มีความคมชัดหน้าจอแน่นถึง 323 จุดต่อนิ้ว ส่วนของใหม่ที่ต้องจับตาคือ ChromeCast นี่ค่ะ ที่แค่เสียบกับช่อง HDMI หลังทีวี ก็ส่งภาพจากมือถือ แท็บเล็ต หรือเบราว์เซอร์ Chrome ในคอมไปขึ้นจอได้ทันที เริ่มขายแล้วในสหรัฐตั้งราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้น
So you get a big spec upgrade there,
ด้าน Apple ก็มี คลิปหลุดที่อ้างว่าเป็นฝาหลัง
and you probably will see better internal specs and a better camera, both forward facing, so perhaps that is gone, of course, with the plastic phone.
พลาสติกของ iPhone รุ่นใหม่ ที่จะขายพร้อม iPhone 5s แต่เป็น ระดับราคาต่ำๆขนาดเท่าๆ
Just to take a close look at the inside chassis, you can see how everything is mounted in here.
iPhone 5 แต่ หนา กว่า เล็กน้อย เป็นไงคะ ลองมองเทียบกับ iPhone รุ่นเก่าๆแล้วน่าใช้เนาะล่าสุดบริษัท
So you can see it's a 4-inch, presumably Retina display.
Apple เพิ่งแถลง
As you can see, similar design, but not or glass
ผลประกอบ การ 3 เดือนที่ผ่านมายอดขาย iPhone ยัง
or shatterprone.
แรง
And as you can see, it's also quite a bit thinner than those phones.
31 ล้านเครื่อง iPad 14 ล้าน และแง้มให้
But this is going to, when we get the iPhone 5 for the
รอของใหม่ช่วงเดือนตุลาคมค่ะ
iPhone 5 and the new iPhone Plastic Edition.